สวัสดีครับ วันนี้ช่องอาทิตย์กลิ่นโท มานำเสนอเมนูนะครับ ก็คืออันนี้แม่เราทำเองก็คือ โอ้ย นี่นะครับ นี่ครับ แกงเห็ดตับเต่าใส่หน่อไม้นะครับ บ้านผมเรียกแกงคั่วนะครับ เราก็มีนี่แกงแกะตลาดในอุทัยธานีนะครับ เป็นแกง ผัด หอยแมลงภู่กับลูกชิ้นปลานะครับ นี่เป็นต้นมะระเก่านะครับ ผมชอบกินออก ขมๆเลยนะครับทุกคน มันจะแบบชื่นใจนะครับ เอาไว้ซดน้ำแล้วก็มากินข้าวกัน ผมชอบกินหอยแมลงภู่แกะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเป็น คนขี้เกียจแกะ ขี้เกียจแกะหอยนะครับ ถ้าเราแกะหอยแล้ว มันจะแบบได้กินได้ปริมาณน้อยใช่ไหมครับ ผมชอบกินแบบ ปริมาณเยอะๆนะครับ แกงเห็ดตับเต่าบางคน เอาไปผัดก็ได้นะครับ แฟนผมชอบกินผัด เพราะว่า แฟนผมกินหน่อไม้ไม่ได้นะครับ เขาก็เลยจะเอาไปผัด นี่นะครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ เห็ดตับเต่า ก็หากินยากเหมือนกัน มันก็จะออกลื่นๆ แล้วก็ มี texture นิ่มๆปนกรอบๆนะครับ ถ้าใครกิน เรียกว่ากินอะไรดี ถ้าใครไม่เคยกินก็ คิดว่ากิน เห็ดฟางดอกเล็กๆกรอบๆนะครับ แต่มันจะออกลื่นๆหน่อย ผมไม่แน่ใจว่าเปรียบเทียบกับอะไรดี แต่มันก็จะอร่อย ถ้าคนชอบกินนะครับ แกงเราก็จะ เอาพริกแกงนะครับ มาผัด แล้วก็ ผัดให้หอมนะครับ แล้วก็ใส่หน่อไม้ ใส่กะทิไปผัดกับพริกแกงก่อนนะครับปึ๊บ แล้วก็ เติมหางกะทิ หัวกะทิลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่หน่อไม้ไปก่อน พอใส่หน่อไม้เสร็จแล้วค่อยใส่เห็ดนะครับ การทำเห็ดอันนี้เราก็ เอาไป ล้างกับน้ำปูนใสหน่อยนะครับ เพื่อให้ แม่ผมเรียกเมือกมันนะครับ ไอ้ที่มันลื่นๆ ให้มันน้อยลงสักนิดหนึ่ง ให้น้อยลงแล้วก็ คราวนี้เราก็จะเอามา ใส่ทีหลังนะครับ ให้มันพอสุก ต้มแค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วมันก็สุกเลย แล้วก็เอาไปใส่มี ใบชะอมนะครับ แล้วก็มีใบชะพลูนะครับ ใส่ไปให้มันออกหอมๆหน่อยนะครับ นี่แหละแม่ผมแกงให้กินนะครับ เป็นเมนูหลัก ก็คือแกงหอยขม แกงเห็ดตับเต่า แกงที่มันออกประมาณอย่างเงี้ย มันก็จะเนี่ยแม่ผมก็จะทำรสชาติอย่างนี้ ก็จะออกหวานๆนิดเดียว แล้วก็ติดเผ็ด แล้วก็มี กะทิเข้มข้นนะครับ เพราะว่าพ่อผมชอบทำ กินกะทิที่แบบเข้มข้นนะครับ ส่วนผมกินอะไรก็ได้นะครับ แต่อันนี้กับข้าวแกงแกะอันนี้อร่อยนะครับ อร่อยแบบ อร่อยมากเลย เพราะว่า ผมชอบกินนะหอยแมลงภู่อย่างเงี้ย นี่ หอยแมลงภู่นะครับ ถ้าคนชอบกินแบบผมก็อร่อย แต่แฟนผมนะ เวลากลับ ไปหนองจอกอะครับ ริมทางมันจะมี หอยแมลงภู่ ที่แบบยังสดๆอยู่นะครับ แฟนผมเอามาผัดกะเพรานะครับทุกคน อร่อยมาก ผมก็ไม่เคยกิน แฟนแนะนำครับ อร่อย ถ้าใครอยากลองนะครับ แล้วก็มี อะไรนะ ต้มหอยแมลงภู่อะครับ วิธีต้มหอยแมลงภู่ก็แค่ ตั้งหม้อนะครับ แล้วก็เอาหอยแมลงภู่ใส่ไป แล้วก็เอาใบโหระพาวางไว้ข้างบน แล้วก็เอาตะไคร้หน่อยใบมะกรูดนิดนึง ให้มันหอมๆนะครับ แล้วก็เอาผงนัวใส่หน่อย แล้วก็เอารสดีก็ได้ครับ ใส่นิดนึง เราไม่ต้องใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะออกมาเอง แล้วก็รสชาติกลมกล่อมพอดี เค็มมันก็ออกมาจากตัวหอยนะครับ นั่นแหละแฟนผมชอบกินอย่างนั้น แต่ผมอะชอบกิน กินอันไหนก็ได้ แต่ชอบกินที่มันแกะไว้แล้วครับ มันกินง่ายดี อร่อยด้วย เพื่อนๆทานข้าวกันยังครับ ข้าวผมร้อนๆเลยนะครับ แต่วันนี้ ผมทำอาชีพบินโดรน แต่วันนี้ไม่ได้ <coughs> บินนะครับ <coughs> เพราะว่าฝนตก ที่อุทัย ที่อุทัยธานีนะครับ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลย เพิ่งมาแดดออกเมื่อตอนเย็นนะครับ แล้วก็วันนี้ตกงานเลยครับ จะไปลองโดรนที่ซ่อมมาใหม่ซะหน่อย อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อคลิปก่อนๆนะครับ เอาโดรนไปซ่อมมา แต่ที่ผมเลือกใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่าเขา take care ดีนะครับ รักลูกค้านะครับ แบบดีมากเลยนะครับ มีคนช่วยกัน มีโดรนสำรองให้ใช้นะครับ จะพังแค่ไหนทุกคนก็มีโดรนสำรองให้ใช้นะครับ กินทุกคำก็ต้องมีเห็ดนะครับ แต่ผมมีที่แนะนำในช่องทางอื่นที่เอาหัวเชื้อเห็ดมาเพาะเองนะครับ แต่ผมเคยซื้อมาแล้วรอบหนึ่งแต่มันไม่เกิด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวค่อยหาวิธีลองซื้อใหม่นะครับ ว่ามันจะเกิดไหมแต่มันอร่อยมาก ถ้าใครชอบกินเห็ดตับเต่าอย่างแฟนผมเนี่ย เอาไปผัดนะครับ ผัดกะเพราก็อร่อยนะครับ ผัดกะเพรา ผัดเฉยๆนะครับ ผัดน้ำมันหอยอย่างเงี้ย อร่อยเหมือนกัน แต่แกงอย่างเงี้ย ถ้าแฟนผมกินได้ต้องอร่อยแน่เลยครับ เพราะว่าเขาเป็นคนชอบกินแต่เขากินหน่อไม้ไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นต่อมทอนซิลนะครับ ทำให้กินแล้วมันจะเจ็บคอ มันก็เลยกินไม่ได้ เนี่ยครับ ผมมาอยู่ที่อุทัยเนี่ย ก็เข้าเดือนที่3แล้ว กับการสร้างบ้านเสร็จแล้วครับ ปัญหาก็มีพอสมควร แต่พี่เขาก็ดี แต่เราก็ช่วยกันนะครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ส่งมอบบ้านแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าบ้านผมเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ย สวยขนาดไหน หรือว่าเป็นยังไง คือแบบอะแบบบ้านทุกคนด่า ผมอะดูจากใน Facebook ในทุกช่องทางแหละ ว่าเราอยากได้แบบไหนแบบไหนนะครับ แล้วผมก็ เสาะแสวงหาราคาแล้ว มีแต่แพงๆนะครับ ตารางเมตรหนึ่งแพง แล้วผมไปเดินพี่ช่าง ที่ปลูกบ้าน ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ ก็ปลูกดี ผมก็เลย ไปจ้างเขามานะครับ ได้ตารางเมตรละ ตอนแรก11,500ผมต่อเหลือ10,000 บาทนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า ลองสร้างดูก่อนแล้วก็เขาบอกว่าไม่ค่อยเหลือนะครับ แต่ผมความรู้สึกผมก็เหลือ ว่ามีพี่ แถวเชียงรายอีกคนหนึ่งผมเป็น FC เขามากเลย ตอนนั้น สร้างถูกกว่านี้อีกครับ เป็นหลังไม่ใช่โมเดิร์นด้วยนะ เป็นทรง ปั้นหนาครับ อันนั้นสร้างถูกแต่เขาสร้างอยู่เขต เชียงรายพะเยา ประมาณเนี้ย เชียงใหม่หรือไม่แน่ใจ แต่เขาสร้างดีมากเลยครับ ผมเป็นคนที่ชอบกินข้าวไปน้ำไป แต่มันไม่ดีนะครับ แต่คือว่า แต่เหมือนมันติดไปแล้ว มันก็เลยแบบว่า กินขอกินน้ำสักนิดนึงก็ยังดี พรุ่งนี้ผมว่าถ้าฝนไม่ตกนะครับ ผมก็จะมีไปฉีดยา นานะครับ ที่ใช้โดรนการเกษตรนะครับ ฉีด ประมาณ50ไร่ ผมชอบไปแต่เช้านะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยร้อน ไปสาย อากาศร้อนก็จะเสร็จอีกนานนะครับ เราก็เลยไปเช้าดีกว่า สบายกว่ากันเยอะ อันนี้เดี๋ยวผมก็ กินข้าวเสร็จ พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ไปนอนแล้ว ว่าช่วงนี้มาอยู่นี่นะ ตื่นตี 4:30 แล้วก็ ออกจากบ้านประมาณตี 5:30ครับ ไปรอเจ้าของนากว่าจะผสมยาเสร็จก็เริ่มบินประมาณ6 โมง 6 โมงเช้า ก็นั่นแหละ งานมันยังไม่เยอะมากนะครับ ฝากทุกคนช่วยแนะนำให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ขับโดรนเนี่ยแหละ ใจผมตอนแรก ผมหวังเยอะไปหน่อยนะครับ ว่าจะได้เงินต่อเดือนเยอะ แต่พอมาทำจริงๆแล้ว มันยังไม่เยอะมากนะครับ ถ้าไม่มีหนี้อยู่ได้ไหมอยู่ได้นะครับ แต่ถ้ามีหนี้ปุ๊บอะเราลำบากอะ เพราะเราต้องหาส่งบ้านนะครับ บ้านผมก็กู้กับธกสครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ หาหลายๆช่องทางนะครับ ในการทำเราจะได้รอด นั่นนะครับ แม่ผมแกงสามารถ ทานเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันไม่เผ็ดมาก ผมคิดถึงที่ ทำงานเก่านะครับ เพราะว่าเลยใส่เสื้อ แล้วก็ คิดถึงเวลาทำงานนะครับ แต่ เราต้องมาดูแลแม่ของผมนะครับ แต่ต้องฟอกไตทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ2 วันนะครับ แล้วก็เลย ตัดสินใจลาออกมาขับโดรน เขาเป็นคนออกเงินให้ก่อนนะครับ ก็เลยต้องรีบหาเงินมาใช้หนี้นะครับทุกคน อร่อยมาก ลองไปหากินนะครับ มันจะออก เค็มๆ แล้วก็ออกกลิ่น อายทะเล อร่อยครับ อร่อยมาก ของแม่ก็อร่อยครับ แกงเห็ดตับเต่านะครับ แต่บางที่เขาก็ไม่เรียกเห็ดตับเต่า แต่บ้านผมเรียกเห็ดตับเต่านะครับ อร่อยมาก โอเคครับ วันนี้ทุกคน ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอาทิตย์ กลิ่นโทนะครับ เข้าไปกดกระแทกไลค์ให้ผม เข้าไปกดกระแทกติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ได้ทดลองทำคลิป แล้วก็มีรายได้เสริมในการมาดูแลแม่ผมนะครับ ฝากทุกคนช่วยติดตามของผมด้วยนะครับ กับลาไปก่อนกับแกงเห็ดตับเต่านะครับ แล้วก็ผัดหอยแมลงภู่ แล้วก็ต้มมะระนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายทุกคน เราไปก่อนนะ